สวัสดีครับ สวัสดีน้องๆทุกคนที่ติดตามช่องพี่อยู่นะครับ แล้วก็คลิปนี้จะเป็นคลิปอัปเดตของ Pet Simulator วันเสาร์ ก็คือวันนี้แหละ <laughs> คลิปนี้ก็น่าจะลงหลังจากที่ มันอัปเดตเสร็จช่วง ประมาณ 10-20 นาทีนะครับ เพราะว่า พี่ต้องไปนั่งตัดอีก โอเคนะ เดี๋ยวเรามารอกล่องฟรีกันก่อนเลย อีกประมาณ 2 นาทีนะครับ ดูจากตรงนี้ เหมือนเดิมเลยก็คือพี่มานั่งรอเอากล่องฟรีก่อนนะครับ เผื่อได้ตัวใหญ่ เผื่อได้ตัวใหญ่ โอเค มีเวลา 1 นาทีนี้ เรามาคุยกันก่อนดีกว่า คือพี่อยากจะบอกว่า พี่ยังไม่ได้ฟาร์มแบบนี้เลย <laughs> ต้องบอกว่าพี่เอาเวลาไปทำอย่างอื่นนะครับ ไม่ค่อยได้ฟาร์มมา Pet Simulator เลย ก็คือโซนที่2ของโซนวาเลนไทน์ที่อัปเดตเสาร์ที่แล้วอ่ะ ที่ตีเหลือ 90 แล้วนะ จาก 200 อ่ะ ตอนนี้ก็ ยังไม่ได้ตีต่อเลย ก็ทิ้งไว้ 90 นะ อีกสิ่งหนึ่งนะครับ อันนี้น้องๆหลายคนน่าจะรู้แล้วนะ เพราะว่า คลิปก่อนโน้นพี่ก็บอกไปว่าได้คืน ก็คือเจ้าตัวสัตว์เลี้ยงที่เราฝากไว้ตรงนี้นะครับ ทุกตัวเลยนะ หลังจากที่ เราฝากไว้ที่ เรียกว่าสนามเด็กเล่นได้ไหม ฝากไว้ที่สนามเด็กเล่นตรงนี้เสร็จอ่ะ แล้วเรามาเก็บตรงเนี้ย เราได้คืนนะ เราได้คืนทุกตัวเลย ตอนนี้เหลือเวลาอีก 55 วินะครับ อ่ะ ได้กล่องแล้ว นี่เลย เราได้กล่องแล้วนะครับ เหมือนจะยังเปิดไม่ได้มั้ง เพราะว่าเราต้องรอเวลาก่อน ถ้าจำไม่ผิด ใช่ไหม เฮ้ย เปิดได้เลยเหรอ เฮ้ย เปิดได้เลยอ่ะ นึกว่าต้องรอก่อนนะครับ คลิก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  ตัวเล็กปะเนี่ย ตัวเล็กอีกแล้ว ทำไมไม่ออกตัวใหญ่มั่ง อยากดวงดีเหมือนชาวบ้านชาวช่องเขามั่ง ใส่ไว้ก่อนเลย โอเค อีก 20 วิเราจะไปอ่านอัปเดตที่หน้าเพจของ Big Game นะครับ ว่า อัปเดตรอบนี้เขาจะมีอะไร มาเพิ่ม ตอนนี้ก็ เหมือนเดิมนะครับ มีอีเวนต์หาเจ้าตัว Safari Cat เหมือนเดิมนะ น่าจะมีทุกอัปเดตแล้วแหละ อย่างนี้ ไม่รู้ว่าเกมจะเด้งก่อนไปก่อนหรือเปล่านะครับ ตอนนี้ หวังว่ามันจะไม่เด้งนะ เพราะว่า เดี๋ยวไปหาเจ้า Safari Cat ไม่ได้ โอเค ตอนนี้เที่ยงคืนแล้ว เดี๋ยวเราไปอ่าน patch กันเลยดีกว่าว่า patch นี้เขามีอะไรบ้าง โอเคครับ น้องๆทุกคน ตอนนี้เราก็มาอยู่กันใน patch อัปเดตตรงหน้าเว็บไซต์ของ Big Game แล้วนะครับ ตอนนี้เสียงเกมก็จะเข้านะ เพราะพี่ไม่ได้ปิดเสียงเกมไว้ แต่ก็ไม่เป็นไรหรอกมั้ง ใช่ไหม ใช่ไหม ทุกคนคงไม่ว่าหรอก มีฟีเจอร์ใหม่นะ เป็น Trading Plaza นะครับ เหมือนในโซน Trading Plaza เนี่ย เขาจะเปลี่ยนใหม่นะ เปลี่ยนเป็นประมาณนี้เลยตามรูป ของจะวางขายที่ตรงนี้นะครับ 1 2 3 4 จะไม่เหมือนเดิมแล้วนะ รู้สึกว่าอันใหม่เนี่ยดีกว่าเดิม คงไม่ได้คิดไปเอง ก็จะเป็นประมาณนี้ แล้วก็มี อะไรอะ อันนี้เหมือนไอ้นี่ปะ เขาเรียกว่าอะไรอะ การประมูล เหมือนเป็นการประมูลมั้ง ถ้าให้พี่คิดนะ น่าจะเป็นการประมูลนะครับ ถ้าน้องๆยังไม่เข้าใจ อันนี้จะเป็นประมาณว่า มันจะมีสัตว์เลี้ยงฮักโผล่ขึ้นมาตรงนี้ อาจจะเป็นไททานิกก็ได้อะไรเงี้ย แล้วทีนี้เขาจะให้เราใส่จำนวนเพชรที่เราต้องการที่จะซื้อเจ้าตัวใหญ่ตัวนี้ไปนะครับ คือถ้าสมมุติว่า เราเริ่มประมูลที่ ตรงนี้เขาเขียนว่า 8.23 T นะครับ ก็คือตอนนี้ยอดประมูลสูงสุดอยู่ที่ 8.23 trillion นะครับ การที่เราจะได้เจ้าตัวใหญ่นี้มาครอบครองเนี่ยคือเราต้องมากกว่า 8.23 trillion นะ เราถึงจะได้เจ้าตัวใหญ่นี้มา แล้วก็ต้องประมูลภายในระยะเวลาที่มันกำหนดด้วย ซึ่งตอนนี้เวลาเหลือ 20 วินะครับ ตามตัวอย่าง พี่คิดว่าระยะเวลาประมูลเนี่ย ตามที่เขาบอกไว้นะ เขาเขียนว่า 1 นาทีนะครับ แล้วก็ หลังจากครบ 1 นาทีอ่ะ เราจะได้เจ้าตัวใหญ่เนี้ยเข้ามาเลย ที่ไม่รู้ว่าจะเข้ากระเป๋าหรือว่าจะเข้ามาในกล่องจดหมายเลยนะ อันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน แต่คิดว่าได้แหละ ได้ แล้วก็ระบบใหม่ อีกแล้ว มี Pro Server แล้วก็มี Voice Server ด้วย อันนี้น่าจะเปิดไมค์พูดกันได้ปะ แล้วก็ Pro Server นี้น่าจะเป็นเซิร์ฟเวอร์เฉพาะหรือเปล่า อันนี้ก็ไม่แน่ใจนะครับ เดี๋ยวต้องไปดูข้างในอีกทีหนึ่ง ส่วนมากนี้อัปเดตแค่ของ พาซาเนี่ย ยังไม่เห็นของ map หลักเลยนะ แล้วก็ New Trading Booth นะครับ เป็นโซน Trading Booth แบบใหม่ ก็จะมีป้ายแบบใหม่มาขายบ้าง แล้วก็มีเปลี่ยน ลักษณะด้านในเล็กน้อยนะครับ แล้วก็มี Diamond Party ว่ะ อันนี้ Diamond Party เนี่ย จะจัดอยู่ในโซนของ Trading Plaza นะครับ ก็คือ ถ้าน้องๆคนไหนเข้าไปใน Trading Plaza แล้วมีคนกด 4,500 Robux อ่ะ มันจะมีเพชรออกมาจากน้ำพุ น่าจะประมาณนั้น น่าจะมีเพชรออกมาจากน้ำพุ แล้วทุกคนที่อยู่ในพลาซ่าตอนนั้นอ่ะ จะได้เพชร กันรัวๆเลย ซึ่งพี่ก็ไม่รู้ว่ามันจะให้เท่าไหร่ พี่คิดว่าน่าจะ random นะ แล้วก็น่าจะ random เยอะด้วย ไม่ใช่น้อยๆอะไรประมาณนี้ เพราะว่าเราเสียตั้ง 4,500 ใช่ไหม เราก็ต้องได้เยอะ แต่ว่ามันได้ทุกคนนะ ไม่ใช่แค่เรา ต่อไปนะครับเป็น Diamond Hoverboard นะ อันนี้เป็น Hoverboard ใหม่ โอเค ประมาณว่าเราจะได้บอร์ดเนี้ยจากการที่ เราเก็บเพชรถึง 10 trillion diamond นะ เราจะได้ hoverboard diamond นี้มา อะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็มี Diamond Pack Exclusive อันนี้จะเป็นซื้อ diamond ในราคา 4,500 Robux มันจะมีโอกาสที่จะออกตัวใหญ่เป็น diamond นะครับ แล้วก็มีโอกาสออกตัวเล็กเป็น diamond ตัวใหญ่อยู่ที่ 1% นะครับ ตัวเล็กอยู่ที่ 99 อารมณ์ประมาณว่าสนับสนุนให้คนมาเติม diamond ในนี้มากกว่าที่จะไปซื้อข้างนอกนั่นเองนะครับ พี่คิดว่าน่าจะประมาณนั้นนะ โอเค ตอนนี้ก็อัปเดตนะครับ Trading Plaza Cap Increase นะครับ หมายความว่า Trading Plaza เนี่ย ตอนนี้สามารถเข้าได้ถึง 50 คนแล้วนะครับ เมื่อก่อนเข้าได้อยู่ที่ 30 ฮะ โอเค ที่เหลือก็จะเป็นประมาณบั๊กโอเค เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันในเกมดีกว่าว่ามันหน้าตาเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวพี่พาไปดูแล้วกันตรง Trading Plaza นะ เหลือเวลาอีก 20 นาทีนะครับ อีเวนต์ของ Scavenger Hunt ก็จะมาแล้ว ประมาณว่าอีก 20 นาทีหลังจากเนี้ยอีเวนต์เจ้าตัวของ Safari Cat จะมานะครับ ระหว่างรอเดี๋ยวพี่พาไปดูTrading Plaza อันใหม่ก่อนแล้วกันฮะนี่ไง อันนี้คือ Pro Server นี้น่าจะเป็นเซิร์ฟเฉพาะนะครับ เขาบอกว่าเราต้องมี 10 ฮักขึ้นไปนะครับ ถึงจะเข้าได้ อารมณ์ประมาณว่าเซิร์ฟเฉพาะแบบคนที่ต้องการจะเทรดเฉพาะตัวใหญ่ตัวเล็กไม่เอาอะไรอย่างนี้ แล้วก็ voice server อันนี้น่าจะเป็นเซิร์ฟเวอร์ที่ประมาณว่าเราสามารถที่จะพูดคุยระหว่างตอนเทรดได้ โดยที่แบบเราไม่ต้องไปนั่งพิมพ์แล้วอะไรอย่างนี้ เดี๋ยวเราเข้าไปเซิร์ฟธรรมดาก่อนแล้วกัน เพราะว่าเซิร์ฟธรรมดาเนี่ยอัปเดตเยอะมาก ตอนนี้เราเข้ามาอยู่ในเซิร์ฟเวอร์ปกติแล้วนะครับของ Trading Plaza นะ ไม่ใช่โซนแบบว่าโซนเฉพาะตัวใหญ่ 10 ตัวขึ้นไปนะครับ นี่เลยก็จะมี 4,500 Robux แจกจ่าย diamond กับคนในพลาซ่านี้นะครับ แล้วก็มีโซนนี้ที่เป็นโซนซื้อ skin ของร้านค้าของเรานะครับ โซนนี้ก็จะเป็นโซนขายสัตว์เลี้ยง มีโซน 1 โซน 2 โซน 3 แล้วก็โซน 4 ตรงนู้นนะครับ รวมๆก็พี่คิดว่ามันคล้ายๆอันเดิมนะ แต่ว่ามันดูสะอาดตากว่าเดิม แล้วก็ดูแบบ เรียกว่าอะไรอะดูดีกว่าเดิม อะไรประมาณนั้น แล้วก็เครื่องนะครับ เอามาตั้งเรียงเหมือนเดิมเลย <laughs> ตรงนี้เอามาตั้งเรียงเหมือนเดิมเลย มีทุกเครื่องครบ โอเค Trading Plaza ก็ประมาณนี้นะครับ อีก2โซนพี่เข้าให้ดูยังไม่ได้นะ เพราะว่า พี่ยังไม่ได้ตัวใหญ่ และอีกอันหนึ่งก็คือ พี่ไม่แน่ใจในการปลดเหมือนกันนะ อีกอันหนึ่ง แต่มันคงไม่สำคัญหรอก พี่ว่าสำคัญที่ Trading Plaza ปกติกับ Trading Plaza ตัวใหญ่ ตอนนี้ โอเค ตอนนี้พี่ก็กลับเวอร์เดิมมาแล้วนะครับ ในระหว่างรอ 17 นาที พี่ก็คงนั่งตีกล่องนั่งฟาร์มไปสักแป๊บหนึ่งนะครับ โอเค เดี๋ยวเราตัดไปตอนที่ 1 นาทีเลยแล้วกัน หลังจากนี้นะครับ พี่ก็จะ on ตีกล่องไปเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้เหลือ 30 วิสุดท้ายแล้วนะครับ น้องๆทุกคน เราก็จะได้ออกไปหาเจ้าตัว Safari Cat นะครับ อีก 20 วิแล้ว อีก 20 วิแล้ว โอเค ระหว่างรอ เรามาคุยกันเหมือนเดิม <laughs> ในระหว่างรอนั้น เรามานั่งคุยกันเหมือนเดิมนะครับ พี่จะบอกว่าพี่ก็ไม่ได้ไปไหนนะ เอาจริงๆ พี่ก็ จะมาอัปเดตเพจ Simulator ทุกวันเสาร์เหมือนเดิมนะครับ เห็นพี่ไม่ค่อยลงคลิปนี้คือ พี่ไม่ค่อยว่างนะครับ แต่ว่าพี่ก็จะมาอัปเดตของเจ้าตัวเพจ Simulator เหมือนเดิมนะครับ อย่าเพิ่งทิ้งกันไปไหนนะ พี่ยังอยู่นะ พี่ยังอยู่ <laughs> เอาล่ะ เราต้องอะไรอะ หา3 hidden egg หาไข่3ฟองเหรอ หรือยังไง แล้วมันจะหายังไงวะเนี่ย โอเค เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปเริ่มจาก ตรงประจำไหม ตรงประจำแถวๆแฟนตาซีเวิลด์นะ เรามาอยู่ที่ Ancient นะครับ คนข้างหน้าเราหายไปนะ แปลว่าแถวนี้ไม่มีหรือเปล่า ไม่มี ไม่มีแน่เลย โอเค ตรงนี้ไม่มี เดี๋ยวเราไปตัวถัดไปนะครับ ซามูไร สปอนที่เดิมปะเนี่ย ไม่นะ ไม่มีอ่ะทุกคน ตรงนี้ไม่มีอ่ะ เดี๋ยวเราไปแคนดี้ คิดว่าตรงนี้น่าจะมีละ ไม่มีหรอ ไม่มีจริงดิ เราไปต่อที่เกาะสุสานเลยนะครับ เกาะสุสานมีไหม เกาะสุสานก็เหมือนจะไม่มีนะ โอ้โห หายากเหมือนกันนะ รอบนี้ เดี๋ยวเราไป เกาะนรกปะ เรียกเกาะนรกได้ไหม มันเขียนว่าเฮล หาไข่3ฟอง ไม่เจอทุกคนผมว่าผมต้องดูตรงนี้ละใครเจอ ไม่มีใครเจอเลยเหรอ เกาะสวรรค์ครับผม เกาะสวรรค์ เหมือนจะไม่มีนะ หรือเปล่า ไม่มีไม่เฮ้ยนี่ไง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 นี่เจอแล้ว ตุ่มเลย เอ้าหาย เอ้าไข่ผมอะ เดี๋ยว จะหายแบบนี้ไม่ได้เอ้ยตกใจจะหายแบบนี้ไม่ได้ เดี๋ยวก่อนยังไม่ได้เปิดเลย อะไรอะ คืออะไรอันนี้คือยังไงนะ หรือเขาจำกัดคนเปิดเหรอ เดี๋ยว ไม่จริงนะ พี่จะบอกว่าเหตุการณ์อย่างนี้มันก็มีนะ ในรอบที่แล้วอ่ะมีน้องคนหนึ่งนะที่ติดตาม ช่องพี่นี่แหละแล้วเข้าเซิร์ฟพี่มาใช่ไหม พี่อ่ะบอกจุดที่เกิดเจ้าตัวไข่ Safari Cat นะพอบอกเสร็จปุ๊บ คือพี่อ่ะพี่ไปกดมาแล้วแล้วพี่ได้แล้วใช่ไหมแล้วมันก็มีคนมากดกับพี่แล้วมันก็ได้แล้วเหมือนกัน แต่พอน้องคนนั้นมาจะกดเอาไข่ซาฟารีกับพี่อ่ะคือกล่องมันหายเว้ย พี่ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่า มันหายไปได้ไงมันจำกัดคนกดหรืออะไรยังไง โอเคแฟนตาซีเราไม่น่ามีแล้วเดี๋ยวลองไป Tech World พี่ว่าหลักๆมันน่าอยู่ที่แฟนตาซีนะเอาจริงๆแล้วอะ เกาะอื่นนี่ยังไม่เคยเห็นเฮ้ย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 นั่นป้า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  นี่ไงนี่ไงนี่ไง โอ้โห อะ หายอีกแล้ว หายอีกแล้ว เดี๋ยว หรือเราต้องกดให้ครบ3หรอ ใช่ไหม ใช่แหละ เดี๋ยวลองหาอีกอันนึงนะครับ ตอนนี้พี่กดไป2แล้วนะขาด1ขาด1ขาด1น้องๆคิดว่าอยู่ไหนครับ พี่ว่ามันจะอยู่2โซนสุดท้ายเว้ย เราไปเลยดีกว่า น่าจะอยู่ที่ เอ๊ะเราแวะก่อนไหมเราแวะไอแอสลอต เราแวะแถวนี้ก่อนใต้น้ำนะฮะใต้น้ำ เผื่อมันแอบอยู่แถวนี้ มีไหมเอ่ย ไม่มี โอเคเดี๋ยวเราไปต่อไป Pixel World จ้าเอ๋ เช็คด้านหลังก่อนนะอันนี้พี่แนะนำเลย เช็คด้านหลังเสร็จปุ๊บนะครับเดินครับผม อยู่ไหนวะ เอ๊ะ ไม่มีแฮะ หลังทองนี่ปะเนี่ย ไม่มีนะ ต่อไป Cat World อยู่ Cat World ไหมเอ่ย เอาจริงมันก็แอบไกลอยู่นะ ถ้ามันอยู่ Cat World เนี่ย มีไหม ไม่มีว่ะ น้ำตกไหม ขอเช็คน้ำตก เพื่อความสบายใจ ตรงน้ำตกไม่มีนะครับ อือฮึ งั้นเดี๋ยวเราไปรูเดิลต่อ สุดท้ายแล้ว ถ้าไม่มีตรงรูเดิลพี่ก็ไม่รู้แล้วว่ามันจะอยู่ตรงไหน อาจจะอยู่แถวๆเทคเวิลด์หรือว่า เมือง2ก็ได้ ก็ไม่รู้เหมือนกัน ต้องดูดีๆนะ เราแวะนี้ก่อน เผื่ออยู่ข้างใน ไว้ใจไม่ได้ ไว้ใจไม่ได้ ไม่มี โอเค เฮ้ย นี่ไง อันสุดท้ายนะครับ ถ้าตามหลักแล้วอ่ะ พี่กดตรงเนี้ย มันควรให้สุ่มแล้วนะ เพราะว่าพี่ครบ3ฟองแล้ว โอเค เดี๋ยวเราลองกดดู เอ้า เอ้า ก็เจอแล้วอ่ะ เจอครบ3แล้วอ่ะ ทำไมกดแล้วมันหายอ่ะ ยังไงเนี่ย ยังไงเนี่ย บิ๊กเกม ยังไงดี อย่างนี้ ครบ3แล้วนะ กลับไปสปาวครับผม โอเค พี่ว่าตรงสปาวเนี้ยคงไม่มีหรอก จริงๆ พี่หาครบแล้วนะ 3ฟอง แต่ว่ามันไม่เกิดอะไรขึ้นเลยอะ คือยังไงอะ งงแล้วนะ อันนี้คืองงแล้วนะ โอเค เอาเป็นว่าตอนนี้พี่ยังไม่แน่ใจนะครับว่า พี่เก็บครบ3ฟองแล้ว แต่ว่ามันไม่เกิดอะไรขึ้นเลย ตอนนี้พี่ก็ยังไม่แน่ใจนะว่า มันเป็นยังไงกันแน่นะครับ ไว้เดี๋ยวพี่หาคำตอบได้แล้ว เดี๋ยวพี่พิมพ์ใต้คอมเมนต์แล้วกัน ตอนนี้ พี่ขอเปิดทิ้งไว้อย่างนี้ก่อนแล้วกัน เดี๋ยวพี่จะเปิดจนกว่าไอ้ คำว่าไอ้ scavenger เนี่ยจะหายไปนะครับ โอเค เอาเป็นว่าคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปถัดไป คลิปถัดไปจะเป็นคลิปอะไรไว้อย่าลืมติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วย อาจจะมาช้าๆหน่อยนะ Roblox เพราะว่าพี่ไม่ค่อยได้เล่น Roblox ช่วงนี้พี่อาจจะไปเล่นเกมอื่นเอามาลงอะไรเงี้ย ปกติแล้วพี่เล่นเกม puzzle แล้วก็ ผจญภัยนะแบบ ไขปริศนาแล้วก็ผจญภัยอะไรประมาณนี้หรือไม่ก็เอาชีวิตรอดพวกThe Forest ที่ออกมาใหม่เนี่ยพี่ก็ว่าจะเล่นเหมือนกันแต่ว่า ตอนนี้ก็ยังไม่ได้ซื้อมาเล่นเลย เอาเป็นว่าแล้วเจอกันใหม่คลิปถัดไปแล้วกัน เจอกันใหม่ครับ
ฮัลโหล ฮัลโหล test test คุณที่กำลังดูอยู่น่ะ ดูจนจบแล้วใช่ไหมล่ะ ถ้าดูจบแล้วอย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องของเราด้วยนะ